สวัสดีครับวันนี้ ก็จะมาสอนสร้าง ที่ขอพรนะครับนะ ตามผมบอกเลย นะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนั่นก็คือ นี่ครับทำได้แต่ใน 0.16 นะครับ ทำได้ตั้งแต่ 0.15 ขึ้นไปเลยนะครับนะ เอาบล็อกไหนก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เอาบล็อกไหนก็ได้ แม้แต่จะเอามารวมกันก็ยังได้นะครับนะ จะทำไม่ค่อยได้นะครับ ทำ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 1 1 1อันนี้ก็ อาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กน้อยนะครับนะ แมวไม่เอาไม่เอา ชั้นสองมันเป็นทองนะครับนะ จะเอาอะไรก็ได้ ไม่รู้นะครับนะอาจจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็เป็นได้ นะครับนะ ลองดูได้ไหม อุ๊ยได้ด้วย อันนี้จะได้แค่นี้นะครับนะ ถ้าทำอีกชั้นหนึ่งก็ ไม่อยากให้นานมากเดี๋ยวจะลงคลิปไม่ได้ <coughs> ก็เป็นไข้นะครับนะ เลยไม่ค่อยได้ยินนะครับได้ยิน แน่นอนตอนนี้ น้อย คิ โซนาคิเตตาโฮ สันคุยเรปาดา นายโย นายโย คิ ถ้าจะได้นะครับ ก็เอา ก็เสียได้ไปแรก นี่ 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 ผมเอานี้ แลก นี่ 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 ได้หรือยัง เฮ้ย กดผิด นี่ ถ้าไม่อยาก ถ้าทำจริงๆนะครับ ต้องกดนี่กับนี่ ถ้าไม่กดนี่ มันจะไม่ได้นะครับ นี่ครับ ได้แล้ว มันเพิ่มจริงปะวะ ลองหน่อย ลองหน่อย นี่ นี่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า โอ้โห ก็แรงอยู่นะครับ ดูอะไรนะ จะทำอะไรให้ โอ้โห <laughs> ตกแต่งอะไรนิดนึง อันนี้ ต่อมาก็อันนี้ อันนี้ในการตกแต่งนะครับ นี่ ทำมาจากไหน แล้วก็ นี่ นะครับนะ วิธีการตกแต่ง แล้วก็ไม่หายด้วยนะครับ ถ้าเอามาวางอย่างนี้นะครับ ถามว่าถ้าเอามาวางอย่างนี้จะหาย ไม่ต้องพูดครับ หายแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดซับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย โอ้ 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 บาย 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 โอ้โห มา เขาต้องการ โอ้ ไปแล้ว บาย บาย เจอกันนะครับ